ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอบูชาเทพยาเจ้าทั้งหลายให้มาร่วมโมทนาและแทรกซองสาธุการเป็นสักขีพยานพร้อมทั้งรับเครื่องบวงสรวงสักการะสังเวยตลอดจนการทำถวายเพื่อเป็นเทวสัมภารในพิธีมงคลในครั้งนี้ณคำบัดนี้ได้ดิถีอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ประจวบวิสัยประกอบไปด้วยโชคเชียงชัยอันยิ่งใหญ่ มิ่งในบรรดาเทพยดาเจ้าทั่วทิศสาสาร มีพระกมลเบ่งบานสบายเบิกอันหนึ่งวันนี้ข้าพเจ้าพรามแสนพันล้านด้วยบารมีหลวงปู่ขี้เถ้าธรรมตโนผู้ประสบผู้ประสิทธิ์ประสาทสัพพวิชาให้แก่ข้าพเจ้านั้นจะได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิสถานพระภูมิใจยมงคลทายายเจ้าที่ผู้พุทธมนันทานาคราชวิสุทธิเทวาพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอากาศเทวดาแม่พระเพลิงพระพายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักคุ้มครองรักษาณสวนธรรมธรรมรัตโนแห่งนี้ข้าพเจ้าจะขอกระทำพิธีบำบวงสรวงอัญเชิญเทพพญาเจ้าและเหล่าพญานาคทั้งสี่ตระกูลเข้าราชาธิบดีสู่มณฑลสถานพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้ณคำบัดนี้จึงขอกราบอาราธนาหลวงปู่ขี้เถ้าธรรมรัตโนผงทุลีดินองค์ประธานในพิธีขึ้นจุดธูปเทียนหน้าเครื่องสักการะบูชาเพื่อจะได้เริ่มพิธีกรรมพิธีการอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับผม พุทธบูชา คารวตา ธรรมบูชา คารวตา สังฆบูชา คารวตา ปฏิปติบูชายะ อิมังอังคีพาโห ปุกขังสักการะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายแห่งคุณพระพุทธ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมสักการะบูชาแห่งคุณพระธรรม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชาสักการะ แห่งคุณพระสงฆ์ ข้าพเจ้า